เดี๋ยววันนี้เราลองมาแก้ไข URL นะคะ บน Facebook ในมือถือกัน โดยปกตินี่ที่เราดู URL เมื่อกี้นี้เดี๋ยวแวบหนึ่งนี่ นี่ URL มันต้องสั้นๆแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในกรณีที่เราได้ URL มายาวพรืดขนาดนี้นะคะแปลว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน เพราะนั้นเวลาเรา Copy ไปสังเกตมันจะยาวพรืดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนกันนะคะ ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ Facebook ของเรานะคะ Facebook Page ของเราปึ้ง นะคะ เอาเป็น Facebook สตูลเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เห็นสามเหลี่ยมบนขวาไหมคะ ไม่สามเหลี่ยม3จุดนะคะนะคลิกขึ้นมาค่ะ คลิกลงมาแล้วก็เลือกเรื่องของการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ จากการตั้งค่ามาดูซิ เห็นข้อมูลเพจไหมคะ คลิกไปที่ข้อมูลเพจค่ะ พอคลิกข้อมูลเพจเสร็จแล้วตรงนี้เห็นไหมคะนี่ตัวสีน้ำเงินเขาบอกว่าให้เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ของเพจเอานิ้วจิ้มไปเลยค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ค่ะตรงนี้นี่ถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้เลยค่ะ เปลี่ยนเสร็จสิ้นแล้วพอดีอันนี้ก็คือตั้งไว้แล้วนะคะเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแล้วสังเกตดูนะคะเนี่ยถ้าเราเพิ่มนะคะเห็นไหม เห็นคุณสามารถที่จะเพิ่มได้อ๋อ ของเราไม่เปลี่ยนเนาะพอเสร็จเรียบร้อยก็กดเสร็จสิ้น นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกคำว่าตกลงค่ะเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดู นี่ตรงนี้นะคะตรงนี้เปลี่ยนละ นะคะลองไปทำดูนะคะขั้นตอนง่ายๆเนาะ โอเคจ้างั้นวันนี้แค่นี้เนาะบ๊ายบายค่ะ